ได้แล้ว โอ้โห
ถ่ายเอกสาร
โอเคนะคะเดี๋ยวรอทุกคนก่อน อ้าวปิวละเชนปิวไปนู่นแล้วไกลด้วยปิวไปหลังปู่อ่ะ ด่วนด่วน อาจจะต้อง ย้ายเข้าไปข้างในบ้านดีกว่า
น้องลมน้องได้
มาเอาตัวไอ้ถ่ายเอกสารมา
มันนั่น มันสะดวกมันลมมืดเปิดยงไป
ตรงนี้แหละ
เอานาฬิกามาด้วย
ข้างในเนี่ยย้ายไปห้อง
แชร์ไปหน้า Facebook ด้วยนะคะ ขาตั้งนี่ตั้งยังไงคะ
อันนี้ยังไลฟ์อยู่ใช่ไหมครับ
ไลฟ์อยู่ค่ะไลฟ์อยู่ตลอดค่ะ
เดี๋ยวจะเวียน
ไลฟ์อยู่ตลอดค่ะ อ่ะโอเคนะคะ ขอคนสัก 1,000 คนก่อน อาจารย์จะได้พูดทีเดียวนะคะ แต่อาจารย์จะต้องพูดในประเด็นที่อาจารย์พอจะพูดได้ตามขอบเขตความรับผิดชอบของอาจารย์ลินนะคะ เรื่องความรับผิดชอบเรื่องจิตสามัญสำนึกเนี่ย แน่นอนค่ะอาจารย์เชื่อว่าตัวเองมีแน่นอนเพียงแต่ว่า นับตั้งแต่เกิดกระแสข่าวหรือตั้งแต่เกิดเหตุการณ์มาเนี่ย รู้ว่าน่าจะยังไม่ใช่คิวตัวเองที่จะต้องพูดนะคะ แล้วก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะไม่มีวันไหนที่จะหลับตาลงได้เลยนะคะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดอาจารย์ลินห่วง น้องบิ๊กเอ็มนะคะน้องบิ๊กเอ็มกิตตฤทธิ์นะคะซึ่งพวกเราก็จะเห็นแล้วว่า เมื่อกี้ก็จะมีข่าว นะคะ ของน้องเนาะ ก็ขอแสดงความเสียใจแต่พี่ลินเชื่อว่า เดี๋ยวน้องจะกลับมา น้องจะกลับมาอยู่ในใจของทุกคนนะแล้วก็จะกลับมา โลดแล่นหน้าจอ ได้อย่างสมศักดิ์ศรีนะคะ ตั้งแต่อาจารย์ลินคบบิ๊กเอ็มมาเนี่ยอาจารย์ลินต้องบอกเลยนะคะบิ๊กเอ็มเป็นเด็กดีมากเด็กดีมากจน เรียกได้ว่า ขาดความรอบคอบ บิ๊กเอ็มขาดความรอบคอบบิ๊กเอ็มเป็นเด็กที่ให้ใจคนไว ไม่ทันระวังตัวนะคะ อาจารย์ถึงแม้จะ อาจจะไม่ใช่คนเด่นดังอะไรนะคะ แต่ก็เชื่อว่าความดีตัวเองที่สั่งสมมา มันคงจะพอมีบ้างที่คำพูดอาจารย์จะมีน้ำหนัก เพื่อที่จะ ล้างมลทินให้เด็กคนหนึ่ง ที่เมื่อก่อนข้ามปีเนี่ย อาจารย์เชื่อว่าเขาหนักพอแล้วนะคะเขาหนักพอแล้วกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของสังคม แล้วเขาก็ไม่ได้มีโอกาส ไม่มีโอกาสที่จะชี้แจง เนื่องจากว่าเรื่องมันก็ซับซ้อนนะคะ ซับซ้อนแล้วลึกบางอย่างมันเป็นเรื่องของกฎหมายนะคะบางอย่างเป็นเรื่องของกฎหมายซึ่งแน่นอนว่า อาจารย์ก็เป็นคนตัวเล็กๆน้องก็เป็นเด็ก บางคนจะหัวเราะเนาะเด็กอะไรอายุ33แล้วไม่ค่ะบิ๊กเอ็มเนี่ยความจิตใจเขาอะ เขาเป็นเด็กจริง ไม่ใช่ว่าเด็กเด็กแบบไม่มีความรับผิดชอบนะเป็นเด็กที่ผ่านคนเลวมาน้อย อาจารย์ใช้คำพูดอย่างนี้นะ บิ๊กเอ็มเนี่ยเป็นเด็กที่ผ่านคนเลวมาน้อย นะคะ คนที่ผ่านคนเลวมาน้อยเนี่ยดันมาอยู่กับคนใจดีแบบอาจารย์เนี่ย ความชิบหายมันก็มีค่ะ เพราะเราไม่ระวังตัวเองนะคะ ความชิบหายมีค่ะอย่างที่เห็นทุกวันนี้ เดี๋ยวคงถึง 1,000 คนนะคะ แชร์ให้อาจารย์หน่อยค่ะ จริงๆอยากจะ broadcast ด้วยซ้ำบอดได้ไหมคุณเชน
บอกนะครับ
ถ้าเราไม่ทำตรงนี้ น้องอ่ะจะมีตาบาปติดตัวไปตลอดนะ ไม่อยากร้องไห้ มันร้องมาหลายวันแล้วอ่ะ มันร้องมาหลายวันแล้วนะคะ สักครู่นะแม่ลิงขอ broadcast ให้ใครที่ยังพอแบบอยู่กับเรานะ ใครเป็นแฟนคลับน้องบิ๊กเอ็มบ้างคะ ใครเป็นแฟนคลับน้องบิ๊กเอ็มบ้าง แชร์ให้เขาหน่อยได้ไหม แชร์ให้เขาหน่อยได้ไหมคะ แชร์ให้หน่อยได้ไหมคะ ยังพอมีแบบที่ให้เด็กคนนึงได้เดินไหม ช่วยบิ๊กเอ็มหน่อยนะคะ ช่วยน้องหน่อยค่ะ ถ้าอาจารย์ลินไม่ทำอาจารย์ลินเชื่อว่าหลายคนก็ จะไม่รู้อะค่ะ ติดแฮชแท็ก Big M ด้วยนะคะติดแฮชแท็ก Big M ด้วยให้น้องรู้ว่า ในมุมมืดมันมีมุมสว่าง ในเสียงวิจารณ์มันมีเสียงที่แบบเป็นกำลังใจให้น้องนะคะ ส่วนเรื่องแม่ลินน่ะทุกคนข้ามไปเลย เรื่องของอาจารย์ลินทุกคนข้ามไปเลยอาจารย์ลินผิดเป็นผิดนะคะ อาจารย์จะพูดในแค่ส่วนที่อาจารย์พอจะพูดได้ จุดประสงค์ของอาจารย์ณจุดนี้ อาจารย์ทนเห็นเด็กเด็กคนหนึ่งเป็นสภาพนี้ไม่ได้แล้วอาจารย์ทนเห็นเด็กคนหนึ่งอยู่สภาพแบบนี้ไม่ได้แล้วค่ะ เข้าใจเนาะ โอเค เรื่องทั้งหมดขอให้เป็นคำพูดที่ อยู่ในขอบเขตของกฎหมาย แล้วก็อยู่ในเวลาที่สมควร ถ้าอาจารย์พูดทั้งหมด มันก็ ไม่อยากทำร้ายใคร แต่ อาจารย์ต้องปกป้องตัวเองนะคะทุกท่านที่แชร์ติดแท็กให้กำลังใจบิ๊กเอ็มด้วยนะคะแม่ลินขอร้อง แม่ลินขอร้อง เอาประเด็นอย่างนี้ก่อน เอาประเด็นนี้ก่อน ฟังเรื่องเล่านะคะ ฟังเป็นเรื่องเล่าประเด็นคือ บิ๊กเอ็มไม่เคยมีความสนิทสนมหรือรู้จักกับ เจ้าของร้านเพชรมาก่อน นะคะ ชนวนเหตุเนี่ย น่าจะเกิดจากอาจารย์ลิน น่าจะเกิดจากอาจารย์ลินเพราะอาจารย์ลินไปเป็นลูกค้าซื้อ นาฬิกาเรือนนี้ปาเต๊ะ ซื้อปาเต๊ะ ซื้อปาเต๊ะเอาถุงปาเต๊ะมา ชนวนเหตุมันเป็นอย่างนี้ค่ะ ร้านเพชรนะคะ เขาขายนาฬิกาแม่ลินไปซื้อเมื่อวันที่เท่าไหร่คุณเชน
2 พฤศจิกาปี 64
2 พฤศจิกาปี 2564 นะคะ 2 พฤศจิกาปี 2564 เป็นวันแรกที่อาจารย์ได้รู้จักกับเจ้าของร้านเพชรเนื่องจากตัวเอง นำเงินสดไปซื้อนาฬิกาปาเต๊ะ ไม่ได้มีความสนิทสนมเป็นพี่เป็นน้อง ร่วมเรียนกันมาหรือญาติมิตรกันมา อย่างใด หลังจากนั้นค่ะ คุณเชนเอาเอกสารมา เอาเอกสารมาให้ครบค่ะ เอาเอกสารมาให้ครบนะคะ ขอรบกวนทุกท่าน ช่วยแชร์ติดแฮชแท็กให้กำลังใจบิ๊กเอ็มนะคะ คนเดียวที่จะรู้ทุกเรื่องและทำความจริงกระจ่างบิ๊กเอ็มพ้นมลทินคืออาจารย์ลีลาดาบ้านสร้างสุขพยากรหรือลีลาดาชัยหมื่นที่เป็นข่าว หลายคนสงสัยว่าลีลาดาทำไมไม่ออกมาพูดตั้งแต่แรก ลีลาดาพูดไม่ได้ บทบาทหนักอยู่ที่ลีลาดาหมดแต่วันนี้ลีลาดาก็ไม่พูดอยู่ดี จนกว่าจะหนึ่งบางอย่างเก็บพูดในชั้นศาลสองบางอย่างเก็บพูด ในสื่อเท่านั้นนะคะ มีคนบอกไม่ได้ยินเสียงเลยจริงเหรอ วันที่2พฤศจิกายน 2564 นะคะข้าพเจ้านางสาวลีลาดาชัยหมื่นเนี่ย ได้มีการพบเจอเจ้าของร้านเพชรเป็นครั้งแรก โดยการเป็นลูกค้าซื้อนาฬิกาปาเต๊ะ เสร็จแล้วต่อจากนั้นนะคะ ก็เพิ่งมารู้ว่าเขาทำธุรกิจคือโรงงานเพชรนี่เอง ก็ได้มีการสั่ง ไม่ใช่ชิ้นนี้นี่ที่เราไปรับอะชิ้นนี้เหรอ
ชิ้นนี้ครับ
เช่นเรียงลำดับดีนะโอเค
ใช่ชิ้นนี้ครับ
ก็ได้มีการทำสั่ง นะคะ กำไลข้อมือและมีการนัดรับกันเมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 2564
หน้าจอ
เป็นเหตุที่มา ทำให้ข้าพเจ้าเนี่ยนางสาวลีลดาชัยหมื่นเนี่ย ตัวอาจารย์เองเนี่ย เพิ่งทราบว่าผู้หญิงเจ้าของร้านเนี่ย ถูกรางวัลที่ 1จำนวน4ใบ ฟังดีๆนะพ.ศ. 2564 ถูกรางวัลที่ 1จำนวน4ใบ อันนี้ฟังดีๆนะคะ ไม่ขอฟันผิดฟันถูกใครทั้งสิ้นและไม่ขอพูดอะไรในนี้หมดนะคะ จะขอพูดต่อพรุ่งนี้ตามเอา พรุ่งนี้แต่อันนี้แค่เบื้องต้นว่า ความเชื่อสนิทใจ ความเชื่อสนิทใจ4ใบนี้ไปหาปริศนาเอาเอง4ใบนี้ไปหาปริศนาเอาเองนะคะ พรุ่งนี้ความจริงน่าจะกระจ่าง อาจารย์ขอเก็บไว้เล่าพรุ่งนี้ได้ไหม ทุกท่านเข้าใจอาจารย์เนาะบางอย่าง มันต้องผ่านการกลั่นกรอง บางอย่างมีผลทางกฎหมาย บางอย่างมีผลทางสังคม มีผลทางสังคมนะคะแต่วันนี้อาจารย์จะบอกได้ว่านาฬิกาเรือนนี้ที่ขายให้อาจารย์ serial number ไม่ตรงกับใบรับประกันค่ะ พิจารณาเอานะคะ serial number ไม่ตรงกับใบรับประกันอาจารย์เช็คแล้ววันนี้ที่ศูนย์ปาเต๊ประเทศไทย พรุ่งนี้ตามต่อ เรื่องนี้ มูลค่าความเสียหายเกิดขึ้นเกือบ2 ล้านบาท อาจารย์ลีลาดาบ้านสร้างสุพยากร มูลค่าทางสังคมบิ๊กเอ็มกิตลิศ ตกเป็น เครื่องมือ อะไรพวกเราไปคิดเอา รู้จักอาจารย์ลินมา7 ปีไม่เคยมีเรื่องอะไรแบบนี้ เอาที่สบายใจเนาะ คือ เล่าไม่ได้พี่พรุ่งนี้ก่อนนะคะมันมีผลทางกฎหมายเอาเป็นว่า step ให้รู้ไว้ว่า แม่เองน่ะแม่ลินเองน่ะ เส้นเรื่องของแม่ลินน่ะ มันจะบอกได้ว่าน้องบิ๊กเอ็มบริสุทธิ์ยังไง มันจะบอกได้ว่าน้องบิ๊กเอ็มบริสุทธิ์ยังไงนะคะส่วน ใครจะตั้งสติไม่ได้ร้องห่มร้องไห้จะทำอะไรต้องรับผล ต้องรับผล คุณต้องรับผล น้ำตาไม่ช่วยอะไรความจริงเท่านั้น ทุกคนร้องไห้บอบช้ำมามากพอแล้ว อยากให้เห็นสภาพน้อง ทุกคนร้องไห้ค่ะที่อาจารย์พูดไม่ใช่อาจารย์เก่งนะ แต่ถ้าอาจารย์อ่อนแอแค่คนเดียวตีโพยตีพายไม่ตั้งสติอะค่ะ ไม่มีใครช่วยน้องได้เลยแม้แต่คนเดียว เนาะ แล้วก็ประเด็น รางวัลอะไรเป็นเรื่องที่เขาต้องพิสูจน์ตัวเองแม่ลินมีขอบเขต แม่ลินมีขอบเขตในการพูด จุดประสงค์แม่ลินมีเจตนา ที่ชัดเจนว่าจะต้อง แสดงความบริสุทธิ์ให้กับบิ๊กเอ็มกิตลิศ นะคะ ยังขอยืนยันค่ะ สิ่งที่เป็นข่าวไปทั้งหมดบางทีมันก็ ไม่ใช่ทั้งหมด ยังอยากจะขอ ทุกท่าน ให้พื้นที่ให้กำลังใจน้องบิ๊กเอ็มด้วย และเชื่อว่า เมื่อความจริงกระจ่างแล้วอ่ะ ผู้ใหญ่จะให้โอกาสน้อง ทำไมอาจารย์ถึงจะต้องสู้ขนาดนี้ อาจารย์ไม่ได้สู้ให้ตัวเองนะท่านจะด่าอาจารย์โง่ เลวซาม หมอดูลวงโลก คืออาจารย์ว่ามันเป็นปกติของคนรักและไม่รัก แต่ทนเห็นน้องสภาพแบบนี้ไม่ได้ค่ะ ทนเห็นเด็กคนหนึ่งอะ คือมันทนไม่ได้ เราพยายามหาทางที่จะสู่ความจริง แต่ก็มีบางคนที่จะไม่ยอมรับความจริง ยิ่งแถ ยิ่งสร้างเรื่องใหม่ ไม่จบ ยิ่งแถยิ่งสร้างเรื่องใหม่ไม่จบส่วน สตอรี่ได้เงินจริงหรือไม่อะไรยังไง พรุ่งนี้พวกพี่ๆคงได้รู้กัน นะคะพวกพี่ๆคงได้รู้กันแล้วก็ ต้องบอกเลยว่า ในส่วนขอบคุณค่ะพี่ชูจิตนะคะบอกว่าเห็นเชียร์จังหงทองแน่นอนค่ะอาจารย์ลินทำงานด้วยความบริสุทธิ์ใจเขาเป็นสปอนเซอร์ เขาเป็นสปอนเซอร์คอนเสิร์ต เพราะฉะนั้นหน้าที่อาจารย์คือมีหน้าที่ไลฟ์ตอบแทนสปอนเซอร์ มันเป็นปกติของการรับงานค่ะ สมมุติถ้าแม่ลินเองรับงานอีกสีหนึ่งอีกค่ายหนึ่ง คุณก็จะได้เห็นภาพอาจารย์ลินเชียร์อีกสีหนึ่งอีกค่ายหนึ่ง มันคือหน้าที่ค่ะต้องแยกแยะด้วย นะอาจารย์ลินเป็นคนตัวเล็กๆไม่ได้ไปมีสิทธิ์ตรวจสอบองค์กรของเขา เพราะฉะนั้นต้องแยกแยะ ไม่ใช่ว่าตำหนิอาจารย์ไม่ได้นะคะแต่ อาจารย์มองว่า อาจารย์ต้องพูด บ้าง พูดในหน้าที่พูดในอะไรคือเรา รับเงินสปอนเซอร์ ไม่ได้เกี่ยวกับคอนเทนต์บ้าบอ ไม่ได้เกี่ยวกับคอนเทนต์ตรงนี้ เห็นเชียร์จังอ่ะดิใช่ค่ะถูกค่ะเชียร์มากด้วย เพราะทำงานรับเงินเขามา ทำงานรับเงินเขามาค่ะ ถ้าทำงานให้อีกหลายๆค่ายก็คือทำหน้าที่เป็นปกติเลย นะคะ ทีนี้ถามว่าพูดช้าไหมเนี่ย ไม่มีอะไรช้าไปหรอกค่ะพี่อาจารย์เชื่อว่าพอมันกระจ่างน้องก็น่าจะกลับมายืนจุดเดิมเผลอๆมีคนรักน้องมากกว่าเดิมด้วยนะคะ ขอตอนนี้ขอแค่ เอาสั้นๆว่า คนที่ได้รับผลกระทบเห็นละ ตายก่อนใครเพื่อนคือน้องบิ๊กเอ็ม คือน้องบิ๊กเอ็มค่ะ นะคะ ในเรื่องของเงินรางวัลเนี่ย พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้กระจ่างพรุ่งนี้กระจ่างค่ะ พรุ่งนี้กระจ่าง ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว คนเดินเรื่องก็มีแค่คนเดียวค่ะ เนาะ คนเดินเรื่องมีแค่มุมคนเดียวแล้วก็ เรื่องจริงๆเดี๋ยวเป็นยังไง นะคะ ต้องขอโทษด้วยว่ามันมีขอบเขตในการพูดมันมีผลทางกฎหมาย นะคะ มันมีผลทางกฎหมายส่วน เราจะวิจารณ์ค่ายลอตเตอรี่วิจารณ์ใครอันนี้ในเม้นแม่ลินไม่รับผิดชอบนะ เวลาโดนฟ้องห้ามมาขอแม่ลินช่วยหาทนายให้นะ คืออันนี้แม่ลินไม่รับผิดชอบนะเวลาเราแม่ลินไลฟ์แล้วเราไปเม้นด่าคนอื่นนะคะ อันนี้ประกาศอย่างเป็นทางการนะคะเวลาแม่ลินไลฟ์แล้วจะเม้นเอาความสะใจด่าคนอื่นหรือค่ายใดๆก็ตามหรือด่าแม้กระทั่งด่าร้านเพชรก็ตามอาจารย์ลินไม่รับผิดชอบนะคะ ห้ามมาขอให้อาจารย์หาทนายช่วยนะคะอันนี้ไม่รับผิดชอบนะ ไลฟ์นี้เป็นไลฟ์เพียงแค่จะบอก ไทม์ไลน์คร่าวๆนะคะ ไม่มีอะไรไม่เสียใจค่ะ แต่มันเสียใจหน้ากล้องไม่ได้ค่ะ ถ้าอาจารย์ลินอ่อนแอแค่คนเดียวทุกอย่างหลุดหมดเลย นะคะ ขอฝากดูแลน้องบิ๊กเอ็มด้วย นะคะยังไงพี่สาวคนนี้ จะสู้สุด จะสู้สุด ฝากดูแลน้องบิ๊กเอ็มด้วยนะคะฝากดูแลความรู้สึกน้องบิ๊กเอ็มด้วยตอนนี้ ขอบคุณทุกท่านค่ะ